นี้หนูว่าติดภารกิจแต่ว่าหนูว่าพี่แจ๊กกะลีนน่าจะไปนะคะ
พี่แจ็คกลับตั้งมืดน่ะเห็นบอก
วันนี้เหรอพรุ่งนี้เหรอแต่พรุ่งนี้น้องแข่งลีลาแล้วใช่ไหม
อ๋ออ๋อ พี่พี่ใช่แข่งลีลาศวันอาทิตย์แต่พรุ่งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตอ่ะ
พรุ่งนี้คอนเสิร์ตที่ไหนอ่ะ
ก็ที่นั่นนั่นแหละ
ที่ลีลาเลยเหรอ
คือทางที่มีพิธีเปิดแล้วก็จะร้องเพลงไง เพราะว่ากองเชียร์เขาตัดเต็มมากเลยอยากให้โฟกัสไป
อ๋อ เหรอกี่โมงหกโมงเย็นเหรอ
เออ คงน่าเปิดมันก็คงจะเลยเที่ยงไปแล้วว่าใจคิดนะค่ะ
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูลองดูตากล้องนะเดี๋ยวหนูขอเช็คตากล้องหน่อยนะ
เออเขาบอกว่าเขาบอกว่าจัดเต็มจริงๆอ่ะ
ได
กองเชียร์น่ะเอออยากเห็น
้ แต่ว่ายังไงก็อย่าลืมกองเชียร์ก็อย่าลืมมางาน Spicy นะคะ เนทกับไบก็มาได้รับรางวัลด้วย
เออน้องได้เปล่า น้องไบร์ทได้ใช่ไหม
เนทก็ได้ไบก็ได้
จริงเหรอ
จริง
เออวันที่สามสิบ
ใช่ค่ะ
แล้วถ่ายทอดใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าถ่ายทอดหรือเปล่าพี่เบียร์ถ่ายทอดไหมไม่ได้ถ่ายทอดค่ะไว้ดูข่าวในทีพูนะคะ
ไม่ได้ถ่ายทอด
จ้า ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวดูขอเช็คหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหลือเกินที่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ตามน้องให้จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่โหนกระสายเขาดังมากเลยพี่เปียก